สวัสดีค่ะ มาเจอกันนะคะกับช่องแก้วพารวยนะคะ วันนี้ก็จะมาให้แนวทาง ดาว วี พี นะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอท่านดูอย่างมีสติเล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ อ่ะ ดาวของเรารอบที่ผ่านมานะคะ <laughs> จบไม่สวยเลยค่ะ หมูอุ้ยปุ้ยนะทุกคน หลุดค่ะ หลุดนะคะ แต่ว่าดาว ปกติมาฟันสามนะทุกคน มาสามศูนย์นะคะ นี่นะคะ <laughs> มาเด่นสาม นะคะ ประมาณนี้แหละเนาะพี่น้อง
ขึ้นบ้านยังกันยังไง
มา รอบต่อไปกันเลย
วันนี้ได้คุยกับเขาไหมตอนแรกอ่ะแม่ เออห้ามตัดนะ
ดาววีนะคะ
ห้ามตัดนะบอกอ่ะ
มีดาวเดียวนะทุกคน
เออแจ้งจับนะไม่แจ้งจับก็ไม่ให้ทำแล้วปีหน้าบอกเลย เออไม่ไม่มันมันที่จริงมันจะจะอะไรมานี่ก็นั่งเฉยๆมันไม่ได้เรื่อง
เจาะนะคะ
แม่แม่แม่ถ้ามันตัดแม่แม่โทรมาบอกหนูได้ไหมไม่ใช่ว่าแม่จะนั่งรับสั่ง
สี่สามสี่เจ็ดนะคะ แล้วก็ สองสาม หกสอง หกห้า หกเก้านะคะ สองสี่นะคะ แล้วก็ สามหก สี่หก กันหนึ่งเจ็ดนะทุกคน เด่นหนึ่งเจ็ดนะ นะคะ เด่นหนึ่งเจ็ดนะคะ ถ้าใครเล่นเด่นนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ถ้าใครเล่นเด่น อ่ะ อันนี้ก่อน วิ่งรูดสี่นะคะ กัน เด่น ถ้าใครเล่นเด่นหนึ่งกับเจ็ดนะคะ หนึ่ง หนึ่งก็หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด เจ็ดก็เจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหกนะคะ ถ้าใครเล่นเด่นนะ แต่นี่คือตามสูตรนะทุกคน อันนี้คือเล่นตามสูตรนะคะ ตกใจหมด <laughs>
ใส่หน่วยจักบาทครับ
นะคะ ประมาณนี้นะ ฟันสี่นะคะ สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด หกสอง หกห้า หกเก้า นะคะ เด่นหนึ่งกับเจ็ดนะคะ หนึ่งกับเจ็ดนะทุกคน ประมาณนี้ มาคือมาค่ะ ฟาดฟาดวันนี้ มาคือมานะ หวยตามสูตรนะทุกคน ใครชอบก็ตาม ใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะ ขอให้ทุกคนโชคดีรวยปังๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ